สวัสดีครับคุณผู้ชมครับจั๊ดซัดทุกความจริงครับ อี พี ที่ สิบเอ็ด นะฮะเจอกับผมจักรีมาการจระไพรินครับในวันพฤหัสบดีแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับอ่ะเรามาเจอกันวันนี้เอาวันนี้เนี่ยความเคลื่อนไหวต่างๆทางการเมืองที่กัมพูชาก็จะอาจจะดูร้อนแรงเป็นพิเศษนะฮะแต่ว่าในจั๊ดซัดทุกความจริงของเรานั้นอยากจะยกอีกเรื่องนึงมาคุยกันมากกว่านั่นก็คือเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญทั้งสามพรรค ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเบื่อจังเลยอะเรื่องร่างรัฐธรรมนูญนะแต่ว่าเบื่อไม่เป็นไรครับเราก็จะเสนอเรื่องนี้แหละเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เบื่อไม่ได้ครับแม้ว่าคุณจะเบื่อก็ตามแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องรู้เพราะว่าอะไรเพราะว่า วันที่เราจะต้องเลือกตั้งกันในเดือนมีนาคมเนี่ยนะฮะ เราจะต้องออกไปทำประชามติกันดังนั้นตอนนี้ถามว่าไอ้สิ่งที่เราต้องไปทำประชามติกันเนี่ยมันอยู่ขั้นตอนไหนแล้วอันนี้ผมว่ากันเฉพาะเรื่องของรัฐธรรมนูญนะฮะ เรื่องของไอ้ประชามติอีกอันนึงนั้นไม่พูดถึงคือเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ อันนั้นแยกไปตัดไปเรายังไม่พูดถึงนะเพราะว่าเรามีทราบแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งสามร่าง มันมีร่างของพรรคประชาชนร่างของพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ร่างของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเอาร่างไหนดีก็เอาเข้าไปให้รัฐสภาได้มีการโหวตกันนะฮะโหวตกันครั้งนี้คือโหวตวาระหนึ่งคือวาระรับหลักการรับหลักการกันไปก่อนแล้วจากนั้นไปเข้าวาระสองการรับหลักการเนี่ยเขาก็จะพยายามหาร่างหนึ่งสักร่างใดร่างหนึ่ง เพราะมันมีสามร่าง เวลามันมีสามร่างเนี่ยพอมันเข้าไปในวาระที่สองในชั้นกรรมาธิการเนี่ยมันจะคุยกันยากมากนะฮะดังนั้นก็อยากจะให้วาระที่หนึ่งนั้นให้สมาชิกรัฐสภานั้นร่วมกันตัดสินว่าเราจะเอาร่างไหนดีเป็นร่างหลักนะในการคิดพิจารณากันว่าจะแก้รัฐธรรมนูญในในวาระที่สองแล้วก็ในวาระที่สามแล้วก็นำไปสู่การทำประชามติกันเนี่ยอย่างไรเรามาดูกันครับคุณผู้ชมครับคือจริงๆแล้วต้องบอกคุณผู้ชมนะ ว่าในการประชุม จริงๆเมื่อวานนี้เนี่ยมันมีการหักหลังกันเกิดขึ้นด้วย เพราะว่าครั้งแรกในการโหวตเนี่ยร่างหลักที่ชนะ ก็คือร่างของพรรคภูมิใจไทย นะฮะร่างของพรรคภูมิใจไทยชนะนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ปรากฏว่าการประชุมกันรอบที่หนึ่งเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องของการกดปุ่มอะไรก็ไม่ทราบผมไม่ทราบอ่ะเป็นปัญหาเชิงเทคนิคผมก็ไม่ได้นั่งดูทั้งวันนะฮะ ผลการลงประชามติในการใช้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ปรากฏว่า สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ต่อ สองร้อยเก้าสิบสอง มันออกมาแบบนี้ แล้วจากนั้นนะคุณผู้ชมครับคุณอดิศรเพียงเกตคือสสของพรรคเพื่อไทยเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วก็กระทุ้งถามแล้วก็ถามว่าเฮ้ย มันมีปัญหาเรื่องของการกดบัตรหรือเปล่ามันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการโหวตหรือเปล่าประมาณนั้นเนี่ย ก็เลยนำไปสู่การคุยกันเถียงกันในสภาเถียงกันแบบยกใหญ่เลยแต่ละฝ่ายต่างก็นำเสนอไปในทางที่ต่างกันออกไป คราวนี้พรรคประชาชนเขาก็เลยนำเสนอพรรคเพื่อไทยก็เห็นด้วยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมครับถ้ามันมีปัญหาก็ให้ขานชื่ออีกครั้งคือวิธีการในการออกเสียงแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยวาระที่หนึ่งคือการขานชื่อแล้วเสียบบัตรนะฮะขานชื่อเสียบบัตรขานชื่อเสียบบัตรว่ากันไป คราวนี้ เขาก็จะให้ขานชื่ออีกครั้งแล้วปรากฏว่าประธานวันนอร์ก็ให้ขานชื่อ พอขานชื่อออกมาอีกครั้ง มันเปลี่ยนครับคุณผู้ชมครับกลายเป็นว่าอะไรร่างหลักที่จะนำเข้าไปสู่การพิจารณาของกรรมาธิการในวาระที่สองนั้นมันคือร่างของพรรคประชาชน มันคือร่างของพรรคประชาชนครับคุณผู้ชมครับดังนั้นนะมันมีผลมากนะคือเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันแรกที่รัฐบาลเสียงข้างน้อย คือรัฐบาลของพรรคภูมิใจไทยนั้นรู้เช่นเห็นชาติแล้ว ว่าถ้าเอาเข้าจริงแล้วอ่ะในที่โหวตของที่ประชุมสภาเนี่ยถ้าเอาเข้าจริงแล้วมีการเล่นตุกติกกันแล้วพรรคประชาชนเขาไปร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยปั๊บเนี่ยครั้งที่สองผลออกมาแบบนี้ฮะ กลายเป็นอะไรกลายเป็นร่างของพรรคประชาชนน่ะ สามร้อยเสียงร่างของภูมิใจไทยเนี่ยสองร้อยแปดสิบเจ็ดเสียงก็เอาชนะกันไปประมาณนั้นนะฮะบวกลบกันเอาเองจากร่างของภูมิใจไทยที่เคยชนะกลายเป็นร่างของประชาชนที่ชนะอันนี้เวลาต่างกันประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะฮะกลายเป็นว่าฝั่งชนะคือต่างกันเลยอ่ะ อ่ะคราวนี้เราก็จะมาดูกันนะครับไอ้เรื่องเสียงเนี่ยโอเคว่ากันไปเป็นการสั่งสอนเป็นการบอกให้รับรู้ได้เลยว่าจากนี้ไปเวลาเกิดการโหวตกฎหมายอะไรสำคัญสำคัญในสภาผู้แทนราษฎรหรือว่ารัฐสภาเนี่ยพรรคภูมิใจไทยต้องเฝ้าสภาเลยนะฮะสสทุกคนนี่คือห้ามไปไหนเลยนะครับห้ามเล็ดรอดไปไหนเด็ดขาดนะต้องแสดงตนเป็นองค์ประชุมแล้วก็ต้องลงคะแนนโหวตทุกครั้งทุกคนแล้วก็ต้องล็อบบี้อย่างหนัก คุณชาดาไทยเศรษฐ์น่ะประธานวิปฝ่ายค้านเอาประธานวิปรัฐบาลน่ะโอ้ก็ต้องล็อบบี้อย่างหนักเลยเพราะว่าคุณต้องไปคุยกับพรรคประชาชนให้รู้เรื่อง เพราะว่าคุณต้องการเสียงจากพรรคประชาชนเพราะถ้าคุยไม่รู้เรื่องปั๊บจะเกิดอาการแบบเมื่อวานนี้คือพลิกจากที่ครั้งแรกตัวเองชนะ เจอโหวตอีกครั้งตัวเองแพ้นะฮะ อ้าว อันนี้คือบทเรียนแรกครับคราวนี้เรามาดู บทเรียนต่อมาบทเรียนต่อมาไม่เชิงเป็นบทเรียนแต่ว่าจะเป็นสิ่งที่เรามาบอกกล่าวกันว่าร่างทั้งสามพรรคนั้นต่างกันอย่างไร เอาร่างรัฐธรรมนูญที่ผมจะพูดนี่คือที่มาของสสรนะฮะเพราะว่าการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้นั้นผมย้ำอีกครั้งสำหรับใครที่ยังไม่ทราบ แก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้คือเพิ่ม หมวด สิบห้าทับหนึ่ง มาตรา สองร้อยห้าสิบหกทับหนึ่ง ก็คือเรื่องของการ เพิ่มหมวดที่ว่าด้วยการมีสสรเกิดขึ้น เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่อนุญาตให้มีสสรแต่เราอยากให้มีสสรเราก็ต้องแก้รัฐธรรมนูญเพื่อเพิ่มสสรเข้าไป ดังนั้นวันนี้ฮะเราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มสสรเข้าไปว่าเพิ่มอย่างไร เรามาดูของพรรคประชาชนครับคุณผู้ชมครับพรรคประชาชนนำเสนอแบบนี้ฮะ <coughs> พรรคประชาชนนำเสนอ ว่านะสสรนั้นจะประกอบไปด้วยกลุ่มคนสองกลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคืออะไรฮะ กลุ่มแรกคือคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะกลุ่มนี้จะประกอบไปด้วยคนสามสิบห้าคน สามสิบห้าคนนี้มาจากไหนมาจากการลงสมัครครั้งแรกเป็นทีม ทีมละเจ็ดสิบคนเหมือนสมัครสสปาร์ตี้ลิสต์ครับ ใครอยากจะสมัครเป็นสสรรวมทีมกันให้ได้เจ็ดสิบคน แล้วจากนั้นให้ประชาชนเลือกตั้ง ก็จะเป็นการเลือกตั้งโดยตรงแต่เป็นการเลือกแบบทีมนะฮะ พอเลือกแบบทีมปั๊บได้ทีมนั้นมานะหรือว่าได้สัดส่วนของทีมแต่ละทีมมาบวกกันแล้วได้เจ็ดสิบคน พอบวกกันแล้วได้เจ็ดสิบคนปั๊บไปให้รัฐสภานั้นเลือกอีกทอดหนึ่งก็จะไม่ผิดรัฐธรรมนูญ เพราะรัฐธรรมนูญนั้นบอกว่าห้ามให้ประชาชนเลือกสสรโดยตรงอันนี้ก็ไม่ใช่โดยตรงละคือพอได้เจ็ดสิบคนมาปั๊บให้รัฐสภาเลือกหั่นเหลือสามสิบห้าคนสามสิบห้าคนนี้คือคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญชุดหลักครับ คนเหล่านี้จะทำการยกร่างรัฐธรรมนูญ นะครับ กลุ่มคนกลุ่มที่สองกลุ่มคนกลุ่มนี้ชื่อว่าสภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญอันนี้มีจำนวนหนึ่งร้อยคนมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชน ก็กำหนดให้แต่ละจังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยเนี่ยมีสมาชิกสภาดังกล่าวอย่างน้อยจังหวัดละหนึ่งคนคือจังหวัดในประเทศไทยมันมีเจ็ดสิบเจ็ดถูกไหม แต่ว่าเราจะเอาหนึ่งร้อยนะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องหารกันว่าสัดส่วนของประชาชนแต่ละจังหวัดนั้นควรจะมีเท่าไหร่ แล้วจากนั้นก็ให้ประชาชนนั้นเลือกนะครับ ถามว่าอันนี้เนี่ยมันเลือกตั้งโดยตรงไหมมันก็ออกจะตรงหน่อยแต่เผอิญว่าพรรคประชาชนเขาไปกำหนดบอกว่าสภาที่ปรึกษายกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย ไม่ใช่คนยกร่างไม่มีอำนาจในการยกร่างรัฐธรรมนูญนะฮะ ดังนั้นก็ไม่ขัด ไม่ขัดกับสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นบอกว่าคนที่จะยกร่างรัฐธรรมนูญได้นั้นห้ามมาจากการเลือกโดยตรงจากประชาชน ดังนั้นร่างของพรรคประชาชนน่ะคนที่มีสิทธิ์ในการยกร่างรัฐธรรมนูญน่ะมีเพียงแค่สามสิบห้าคนเท่านั้น นี่ฟังผมไปด้วยแล้วก็ลองดูตารางไปด้วยนะครับในทีวีตอนนี้ในจอโทรศัพท์ของท่านตอนนี้นะฮะเอาล่ะนี่คือโมเดลของพรรคประชาชนที่จะผ่านเข้าไปสู่การประชุมของกรรมาธิการในวาระที่สองนะครับคุณผู้ชมพอเข้าใจนะ อ่ะผมย้ำอีกครั้งนะมันต้องไปช้าๆหน่อยถ้าย้ำอีกครั้งก็คือกลุ่มคนที่มีสิทธิ์ในการยกร่างมีสามสิบห้าคนมาจากการเลือกตั้งคล้ายๆปาร์ตี้ลิสต์นะมันจะได้เจ็ดสิบคนทั่วประเทศนะครับเจ็ดสิบคนทั่วประเทศให้สภาไปเลือกหารครึ่งให้เหลือสามสิบห้าคนเข้าไปร่างรัฐธรรมนูญกับสภาที่ปรึกษาอีกร้อยคนอันนี้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนในแต่ละจังหวัดหารกันว่าแต่ละจังหวัดนั้นควรจะมีสสรกี่คนเพราะมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดแต่ต้องการร้อยคนอ่ะไม่งงนะผมไปต่อแล้วนะครับ ไปต่อก็คือพรรคภูมิใจไทยพรรคภูมิใจไทยเสนอโมเดลสสรเก้าสิบเก้าคนอันนี้ไม่มีประชาชนเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเลยนะครับสสรจังหวัดจำนวนเจ็ดสิบเจ็ดคนก็มาจากการเปิดรับสมัครของคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ก็เปิดรับสมัครใครอยากเป็นสสรคุณก็มาสมัครกันแล้วรายชื่อผู้สมัครทั้งหมดนั้นจะถูกส่งให้กับรัฐสภา แล้วรัฐสภาก็จะลงมติเลือกสสรประเภทนี้ แต่ยังไม่ชัดเจนนะว่ารายละเอียดเสียงนั้นจะต้องใช้เสียงสสเท่าไหร่ใช้เสียงสวเท่าไหร่ในการเลือกคนที่จะเข้ามาเป็นสสร <coughs> นี่ฮะแต่ว่ากำหนดให้มีบัญชีรายชื่อสำรองที่มาจากผู้ที่มีคะแนนเป็นลำดับที่สอง <coughs> แล้วก็ลำดับที่สามของแต่ละจังหวัดเอาไว้ด้วย นี่ อันนี้ก็ใช้วิธีการลักษณะเหมือนกับสวตอนที่คสช.เลือกอะ ว่าง่ายๆใครอยากเป็นใครมีคุณสมบัติก็เข้าไปสมัครแล้วก็ให้ผู้ที่มีอำนาจเลือกเหมือนกับคราวนี้ครับใครอยากเป็นก็เข้าไปสมัครแล้วเดี๋ยวจากนั้นเนี่ยสสรเขาจะถูกเลือกโดยรัฐสภาเอง กลุ่มคนกลุ่มที่สองกลุ่มนี้นั้นมาจากผู้ทรงคุณวุฒิอีกยี่สิบสองคน ยี่สิบสองคนนี้มาจากไหนมาจากการคัดเลือกจากนักวิชาการด้านนิติศาสตร์เนี่ยเจ็ดคนด้านรัฐศาสตร์เจ็ดคนแล้วก็อีกหกคนนะฮะอีกแปดคนขออภัยมาจากผู้ที่มีประสบการณ์ทางด้านการเมือง การบริหารราชการแผ่นดินหรือว่าการร่างรัฐธรรมนูญตามหลักเกณฑ์ที่ประธานสภานั้นกำหนดไว้อ่ะสสรก็จะไปเลือกกรรมการยกร่างอีกทีหนึ่งนะครับก็นี่คือที่มาของสสร มีทั้งหมด เก้าสิบเก้า คนอันนี้จากพรรคภูมิใจไทยอันนี้ตรงตามที่ศาลรัฐธรรมนูญบอกเลย แทบไม่ต้องตีความนะฮะคือไม่มีประชาชนเข้าไปมีส่วนในการเลือกตั้งสสรเลย นะสมาชิกรัฐสภาเลือกอย่างเดียวไอ้ร่างแรกอันเนี้ยเป็นร่างที่ชนะด้วยแต่สุดท้ายแล้วดันแพ้เพราะว่าประธานนั้นสั่งให้มีการนับการประชุมใหม่นะอันนี้คือร่างของพรรคภูมิใจไทยอ่าไม่งงนะร่างนี้จะต่างมากๆจากร่างของพรรคประชาชนที่ชนะไปเมื่อวานนี้ ส่วนร่างของพรรคเพื่อไทยจริงๆร่างของพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นร่างที่ดูซับซ้อนที่สุดนะฮะลองดูนะสสรมีจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนนะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนนั้นแบ่งออกเป็นสสรจังหวัดจากการเลือกตั้งของประชาชนอันนี้ก็แบ่งตามสัดส่วนประชากร เลือกมาเนี่ยให้ได้สามร้อยคน สามร้อยคนแล้วให้สภาคัดเลือกตัดออกจนเหลือหนึ่งร้อยคน แล้วก็ให้หนึ่งร้อยคนเนี้ยให้สสรเนี่ยคัดเลือกอีกจำนวนห้าสิบเอ็ดคนอันนี้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ก็มีโควต้ามาจากการเสนอชื่อของสส สว ครม ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาศาลปกครองสูงสุดองค์กรทางกฎหมายต่างๆสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าสภาวิชาชีพสื่อมวลชนอีกเยอะมากอันนี้เขายังไม่ได้ลงรายละเอียด สองก็คือกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญคือคนที่จะทำการเขียนรัฐธรรมนูญลงไปเป็นลายลักษณ์อักษรอันนี้จำนวนยี่สิบเจ็ดคน ก็มาจากการเลือกตั้งกันเองของสสรละฮะให้เหลือสิบสี่คน แล้วก็ให้สสรนั้นเลือกเพิ่มนะเลือกเพิ่มจากผู้เชี่ยวชาญด้านนิติศาสตร์รัฐศาสตร์อีกสิบสามคนมาเป็นสมาชิกในการยกร่างรัฐธรรมนูญแต่อันเนี้ยเราไม่ต้องพิจารณาแล้วก็ได้ เพราะนี่มันตกไปแล้ว นะมันไม่มีทางกลับมาละนะร่างของเพื่อไทยเนี่ยไม่มีทางกลับมาแล้วคราวนี้หลายคนก็งงว่ามันมีร่างของทั้งร่างของพรรคประชาชนบ้างร่างของพรรคภูมิใจไทยบ้างเข้าไปสู่วาระที่สองผมก็บอกแบบนี้ว่าจริงๆแล้วน่ะร่างที่จะเป็นร่างหลักก็คือร่างของพรรคประชาชน เพราะมันคือร่างสุดท้ายใช่ไหมครับที่รัฐสภาให้ผ่านที่ชนะไปด้วยเสียงสามร้อยกว่าคะแนนต่อสองร้อยแปดสิบเจ็ดคะแนนนั่นน่ะ แล้วถามว่าร่างร่างนี้นะกรอบเนี่ยเขาเสนอเนี่ย เขาจะแก้ไขอะไรบ้างเราไม่รู้เลยนะฮะว่าเขาจะแก้ไขอะไรบ้างเพราะตอนนี้เรากำลังร่างอะไรเรากำลังร่างผู้ที่จะเข้าไปเป็นสสร เราไม่ได้กำลังร่างว่าเขาจะร่างเนื้อหาของรัฐธรรมนูญเป็นอย่างไรแต่คราวนี้กรอบใหญ่ๆในรัฐธรรมนูญเนี่ยคุณต้องไปดูนะฮะรัฐธรรมนูญในหมวดของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะมีสองมาตรา ซึ่งมันจะมีมาตราแรกก่อนคือมาตราสองร้อยห้าสิบห้า มาตราสองร้อยห้าสิบห้านั้นระบุบอกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญอันเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐ การแก้ไขรัฐธรรมนูญมันเป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจะกระทำมิได้ ดังนั้นน่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องหลักที่อย่าไปแตะเลยนะฮะ ผมเชื่อว่าอย่าไปแตะเลยการเอ่อเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญในครั้งนี้เรามา เอ่อเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างรัฐธรรมนูญกันในหลายๆจุดดีกว่าอย่างเช่นจุดที่ว่าที่เรื่องของการปฏิรูปยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเนี่ยเราจะเอาไว้หรือว่าเราจะเอาออกหรือว่าเราจะตัดทอนออกมาเป็นอะไร เรามาพิจารณากันถึงเรื่องของที่มาของสวดีกว่าว่าที่มาของสวเนี่ยกลุ่ม ยี่สิบ อาชีพเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่าครั้งหน้าจะมีสวหรือเปล่า ถ้าไม่มีสวหน้าที่ทุกวันนี้ที่สวทำอยู่น่ะจะยกให้สสหมดเลยหรือเปล่า จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการเลือกตั้งสสหรือเปล่า จะใช้แบบปาร์ตี้ลิสต์เหมือนเดิมแล้วก็แบบเขตเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนเอาปาร์ตี้ลิสต์เยอะขึ้นสสเขตน้อยลงหรือสสเขตมากขึ้นแล้วปาร์ตี้ลิสต์น้อยลงโอ้มีเรื่องเยอะมาก องค์กรอิสระจะมีองค์กรไหนเหลืออยู่บ้าง กรรมการสิทธิมนุษยชนควรจะเป็นองค์กรอิสระหรือเปล่า หรือจะมีองค์กรอิสระองค์กรใหม่ขึ้นมาคุณคิดว่ากสทชอย่างเงี้ยกสทชควรเป็นองค์กรอิสระไหม ทุกวันนี้ไม่ใช่นะฮะ ทุกวันนี้ไม่ใช่ สคบอย่างเงี้ยโอ้โหเรียกร้องกันมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วอะสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับตอนนี้อยู่ภายใต้สังกัดของสำนักนายกรัฐมนตรีเขาอยากเป็นองค์กรอิสระ เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้คดีผู้บริโภคมันเยอะมากคุณดูสิวันๆนะมีแต่คนหลอกกันน่ะ เรื่องไอ้ของซื้อของขายอ่ะ เขาก็อยากขึ้นยกตัวเองขึ้นมาเป็นองค์กรอิสระในรัฐธรรมนูญเลยอ่ะคุณคิดว่าควรมีไหมองค์กรอิสระพวกนี้ นะฮะผู้ตรวจการแผ่นดินอย่างเงี้ยควรเป็นองค์กรอิสระไหม สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินอย่างเงี้ยองค์กรอิสระไหมนะครับ การจะตรวจสอบองค์กรอิสระควรทำได้อย่างไร การแต่งตั้งและที่มาขององค์กรอิสระนั้นควรจะมาจากไหน ควรจะมีกี่คนแล้วถ้าไม่มีสวแล้วใครจะทำการ approve องค์กรอิสระเหล่านี้โอ้โหมีเรื่องให้คุยเยอะมากคุณเอ้ย เนี่ยเรื่องแค่นี้แค่ที่ผมพูดเนี่ย ถ้ามีสสรขึ้นมาคุยกันเป็นปีนะฮะ ดังนั้นนะผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับวันนี้ที่ผมมาอธิบายว่าจุดแตกต่างของร่างรัฐธรรมนูญของสามพรรคเนี่ยคืออะไรเนี่ยอันนี้คือแค่ที่มาของสสรนะผมย้ำนะนี่คือที่มาของคนที่จะมาทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เรายังไม่เห็นหน้าตาของพวกเขาเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีที่มาของพวกเขาเลย ดังนั้นตอนนี้เรากำลังจะกำหนดที่มาของพวกเขาอยู่ นะฮะพอกำหนดที่มาของพวกเขาอยู่ปั๊บพอได้เขามาแล้วปั๊บเขาก็ต้องเข้ามาทำการร่างตรงนี้แหละสำคัญเพราะอะไร เราต้องรู้ให้ดีเพราะเราจะกำลังจะปล่อยเสือเข้าป่าปล่อยปลาลงน้ำเขาบอกแบบนี้ เพราะว่าถ้าเรามีสสรเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้เลยนะฮะ ว่าเขาจะเขียนอะไร เราจะยกประโยชน์ให้เขาเลยนะ เราจะยกว่าอำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญนั้นเป็นอำนาจของพวกท่าน ดังนั้นเราจึงต้องคิดให้ดีว่าเนี่ยไอ้ที่เราเห็นหน้าจอตรงนี้ด้านซ้ายมือของคุณเนี่ยเป็นที่มาของเขาเหล่านั้นที่มาของเขาเหล่านั้นควรจะคิดกันเท่านี้หรือเปล่าหรือว่าเราต้องการรายละเอียดมากกว่านี้สำหรับตัวผมแล้วผมต้องการรายละเอียดมากกว่านี้เยอะมาก ผมต้องการรายละเอียดหมดเลยสมมุติเป็นร่างพรรคประชาชนเนี่ย คุณสมบัติของคนที่จะสมัครอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ นะถูกไหมคุณจะมาสมัครกันเป็นทีมอ่ะ ทีมละเจ็ดสิบคนในเจ็ดสิบคนนั้นน่ะ หรือว่าจะไม่ครบเจ็ดสิบคนก็ได้แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะได้เจ็ดสิบคนคุณสมบัติเท่าไหร่เป็นแล้วจะกลับมาดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้อีกหรือไม่หรือต้องเว้นวรรคไปสองปีหรือยังไง เห็นไหมฮะ คุณเห็นไหม อ่ะอีกอันนึงที่ผมยังไม่ได้พูดถึงด้านบนเห็นไหมครับสสรแก้วิธีแก้รัฐธรรมนูญ วิธีตอนนี้เรากำลังแก้วิธีแก้รัฐธรรมนูญอยู่นะ นะแล้วข้างล่างเนี่ยคือการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อนำมาซึ่งสสรแต่ตอนนี้วิธีแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย พรรคประชาชนไม่เสนอแก้ไขให้แก้แบบเดิมสามวาระพรรคเพื่อไทยไม่เสนอแก้แต่พรรคภูมิใจไทยจะเสนอแก้ให้ง่ายขึ้นนะฮะให้ง่ายขึ้นเพราะการเสนอแก้ทุกวันนี้ <coughs> นะครับ ทุกวันนี้เวลาจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเรา ต้องการเสียงของสว หนึ่งในสามเขาจะลดลงให้เหลือหนึ่งในห้า <coughs> ก็หมายความว่าจากนี้ไปเนี่ย เวลาแก้รัฐธรรมนูญ เอ่อคือ ผมจะอธิบายยังไงดีเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้คุณผู้ชมพอเข้าใจอยู่นะว่าเรากำลังแก้รัฐธรรมนูญปีหกสิบอยู่ ถูกไหมครับ ในรัฐธรรมนูญปีหกสิบจะมีวิธีการแก้รัฐธรรมนูญอยู่นะครับ ไอ้ท่อนข้างล่างนี่คือการแก้เพื่อไปทำประชามติด้วยเพราะการแก้วิธีการแก้รัฐธรรมนูญนั้นต้องทำประชามติคราวนี้มันจะมีวิธีการแก้รัฐธรรมนูญแก้ไขวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ไม่ใช่เรื่องของสสรน่ะเขาจะเปลี่ยนพรรคภูมิใจไทยเปลี่ยนให้ง่ายลง เพราะปกติแล้วต้องการเสียงสวหนึ่งในสามเขาลดลงเป็นหนึ่งในห้า ดังนั้นถ้าร่างของภูมิใจไทยผ่านการแก้ไขรัฐธรรมนูญอื่นๆที่ไม่ใช่เรื่องของสสรก็จะง่ายลงด้วยอันนี้คือด้านบนผมอธิบายเพิ่มอย่างนี้ ซึ่งอันเนี้ยเราก็ไม่ทราบอยู่ดีเพราะว่าอะไรร่างที่ชนะมันคือร่างของพรรคประชาชน สิ่งสิ่งนี้จะถูกเข้าไปคุยกันในคณะกรรมาธิการหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบเดี๋ยวกรรมาธิการกำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะฮะกรรมาธิการนั้นน่าจะมีประมาณสี่สิบกว่าคนจากสัดส่วนของทุกๆพรรค แล้วก็เอามารวมกันแล้วก็เข้าไปคุยกันเพื่อที่จะจัดทำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อ เป็นที่มาของสสร แล้วจากนั้นก็เสร็จวาระสองเสร็จวาระสองออกมาก็ให้โหวตโหวตเสร็จปั๊บก็ไปวาระสามวาระสามโหวตเสร็จปั๊บแล้วเดี๋ยวมันจะไปชนกับประชามติ ซึ่งจะทำพร้อมๆกับการเลือกตั้ง นี่แหละฮะ ยังมีรายละเอียดอีกมากนะเพราะอะไรครับเพราะว่า พอเลือกตั้งเสร็จปั๊บสมมตินะเลือกตั้งเสร็จปั๊บประชาชนแล้วผลออกมาบอกว่ามีสสรแบบนี้ พอมีสสรปั๊บถ้าสมมติว่าวิธีการของพรรคประชาชนผ่านเราก็ต้องออกไปเลือกสสรกันอีกอีกครั้งอยู่ดีอ่ะ ถูกไหม เพราะเราต้องออกไปเลือกอีกเจ็ดสิบคนตรงนั้นถูกไหมฮะ ก็จะเพิ่มวิธีเพิ่มครั้งในการออกไปทำประชามติกันอีกครั้งหนึ่งอีก ซึ่งจะเป็นเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบคุณเห็นไหมครับว่าตอนนี้ <coughs> ผมเชื่อว่าณวันนี้ที่ผมคุยกับคุณผู้ชมอยู่นะ ทุกๆพรรคเนี่ยที่เสนอร่างมาเนี่ยเป็นตุ๊กตาหมดเลยนะครับยังไม่มีร่างไหนสักร่างเลยของพรรคการเมืองใดเลยที่เป็นร่างที่ลงรายละเอียดเขาจะไปลงรายละเอียดกันในวาระสองเนี่ยแหละครับซึ่งผมยังไม่ทราบว่าวันในการเริ่มประชุมของเขาจะเป็นวันไหนนะครับแต่ไม่ต้องสนใจนะฮะเพราะว่าอะไรแม้ว่าจะปิดสภาตอนนี้เดี๋ยวปิดสภาแล้วนะสามสิบหรือว่าสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้สภาจะปิดแล้ว แต่เมื่อสภาปิดกรรมาธิการต้องมาทำงาน กรรมาธิการไม่ต้องปิดไม่ปิดตามสภานะครับแม้ว่าพวกท่านจะเป็นสมาชิกสภาแต่ถ้าท่านเป็นสมาชิกสภา แล้วท่านดันเป็นกรรมาธิการยกร่างนี้ท่านไปไหนไม่ได้นะท่านจะกลับบ้านเกิดท่านไม่ได้ท่านจะไปต่างประเทศไปเที่ยวกับบ้านไม่ได้นะฮะท่านต้องอยู่เพื่อที่จะ ช่วยกันร่างวิธีการได้มาซึ่งสสรซึ่งจะอยู่ในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วจากนั้นเปิดสภามาทันพอดีเชื่อผมเถอะเปิดสภามาทันพอดีประมาณสักเดือนธันวาคมอ่ะเขาก็จะ โหวตวาระที่สองแล้วก็โหวตวาระที่สามแล้วจากนั้นก็นำไปสู่การยุบสภาพอดีตอนเดือนมกราคมปลายเดือน แล้วก็รอไป นะฮะ รอไป จากนั้นผ่านไปสองเดือนก็จะเข้าคูหากากบาทเลือกตั้งแล้วก็พร้อมกับลงมติด้วยว่าจะเห็นด้วยกับสิ่งที่เขากำลังจะทำหรือเปล่าดังนั้นวันนี้ผมพูดได้เท่านี้ครับผมไม่สามารถพูดอย่างอื่นได้แล้วเพราะว่าผมไม่ทราบและผมก็เชื่อว่ายังไม่มีใครทราบด้วย ว่าสิ่งที่มันกำลังจะออกมาน่ะออกมาว่าอะไร จะมีข้อแม้อยู่อย่างเดียวครับคุณผู้ชมครับข้อแม้นั้นก็คืออย่าไปเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐนะอย่าไปพยายามทำให้เป็นสาธารณรัฐนะอย่าไปพยายามทำให้มี นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงอะไรแบบนี้อันนี้เรื่องพิเรนแบบนี้อย่าไปทำนะเพราะว่าถ้าทำเรื่องแบบนี้ปั๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นการจุดแล้วก็กระพือแล้วก็โหมให้เกิดการลงถนนกันอีกคืออย่าพยายามไปเปลี่ยนอะไรที่มันเป็นรากคือระบบรัฐสภาเรายังเอาไว้อยู่นะฮะรัฐสภาแล้วก็มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยอย่าอย่าเป็นประมุขเนี่ยท่านท่านอย่าท่านอย่าไปแตะนะฮะแต่อย่างอื่นท่านแตะได้และอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเนี่ยมีอะไรให้แตะเยอะมากเลย เรามาแตะสิ่งสิ่งนั้นกันดีกว่าอัปเดตเท่านี้สำหรับวันนี้นะครับแล้วถ้ามีการอัปเดตต่อไปอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนั่นก็คือเมื่อวาระสองมาถึงเขาเถียงอะไรกันผมเชื่อเหลือเกินว่าเมื่อวาระสองมาถึงแล้วเขาเถียงอะไรกันเนี่ยมันจะมีน้ำมีเนื้อมากกว่านี้ให้เราได้คุยกันแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญเพราะเป็นวันตั้งต้นผ่านแล้ววาระหนึ่งสำหรับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้ได้มาซึ่งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมดคือจั๊ดซัดทุกความจริงในสัปดาห์นี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ